สมศักดิ์ อยู่ประพัฒน์ในรายการล้วงลึกหลอกลวงรายการที่ดูแล้วจะไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพออนไลน์เวลาดีสี่ทุ่มครึ่งทุกวันอังคารนะครับวันนี้ผมเชิญท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางมาสนทนากันตอนนี้ท่านอยู่กับผมแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอยครับ
แม่พี่เต่ามาทั้งทีคุณผู้ชมฮะแต่ต้องถามจริงๆคือเรื่องอะไรรู้ไหม ช่วงนี้ได้ข่าวว่าเป็นมือปราบ พระ จากวัดไร่ขิง ต่อมาวัดตรีต่อมาวัดท่าม่วง
ครับ
เรื่องของวัดไร่ขิงก่อนนะคุณผู้ชมนะย้อนนิดนึงเดี๋ยวมีวัดอื่นๆแซงขึ้นมาตอนนี้เดี๋ยวจะลืมวัดไร่ขิงกันไปวัดไร่ขิงอยู่ในจุดที่เหมือนกับเราเริ่มกลับไปฟื้นฟูไปเยียวยาวัดหรือทำให้ศาสนาเป็นศาสนาเหมือนเดิมตอนนี้ในส่วนของสอบสวนกลางทำอะไรบ้างแล้วครับ
ต้องนำเรียนนะครับว่า สิ่งที่ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วก็
ครับ
ทั้งปปช ปปท และก็สตงทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปดำเนินการเนี่ยมีจุดมุ่งหมายในการที่จะไม่ขยายความให้วัดเนี่ย
ครับ
มันมันแย่ลง
อืม
นะครับเราอยากให้เดินวัดเดินต่อไปได้ถ้าเราไม่ทำมันจะเกิดความเสียหาย
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่เรา ดำเนินการมาทุกขั้นตอนทุกวิธีการเนี่ย เราก็ต้องการที่จะ รักษาสถาบันพุทธศาสนาของเราเราไม่มีเจตนาที่จะไปทำร้ายพระรังแกพระหรืออะไร แต่สิ่งที่ที่เราทำเนี่ยเรามองว่าการกระทำเนี้ยมันทำต่อเนื่องไปแล้วไม่หยุดยั้งเนี่ย
ครับ
รับประกันว่า วัดจะเกิดปัญหามากกว่านี้
อืม
ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนที่เราอยากจะแก้ปัญหาขนบธรรมเนียมประเพณีของวัดเพื่อให้วัดจะเป็นที่กราบไหว้ของพี่น้องประชาชนจริงๆไม่ใช่วัดเป็นที่
อืม
หากินพุทธพาณิชย์
อ่า
หรือเอาเงินของพุทธศาสนิกชนเนี่ยไปใช้ส่วนตัว
ครับ
โดยที่ไม่เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม
อืม
นะครับอันเนี้ยเราต้องการแก้ไข
ครับ
ไอ้การดำเนินคดีเนี่ยมันเป็นเป็นส่วนหนึ่งแต่การแก้ไขให้ให้วัดทั่วประเทศต้องเข้ามาอยู่ในระบบระเบียบเป็นวัดที่โปร่งใสตรวจสอบได้อะไรพวกนี้ เรามองไปถึงตรงนั้นมากกว่านะครับ
อืม นี่คือหัวจิตหัวใจของเจ้าหน้าที่ ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับวัด
ครับ
คดีที่เกี่ยวข้องกับวัด ถ้าสรุปนิดนึงเผื่อคุณผู้ชมติดตามแต่ว่าข่าววัดไร่ขิงอาจจะจะหายไปในหน้าสื่อช่วงนี้ วัดไร่ขิงในเชิงคดีตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
อยู่ในช่วงผัดที่ห้าเราได้เจ็ดฝากนะครับ
ครับ
ก็แปดสิบสี่วัน
อืม
ตอนนี้ผัดที่ห้า นะครับ ก็เหลืออีกประมาณสักไม่เกินผัดหกเนี่ยเราจะส่งสำนวนทั้งหมด ให้อัยการ
ครับ
นะครับ
ตัวละครหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องและตกเป็นผู้ต้องหาก็ก็จำนวนเท่าเดิมคือห้าท่านด้วยกัน
ห้าคนห้าห้าท่านห้าท่าน
อ่าก็ก็ต้องส่งวันที่ต้องส่งสำนวนให้อัยการก็ต้องเชิญมาแล้วก็เอาตัวพร้อมสำนวนฟ้อง
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะส่งอัยการ
ครับครับ
พี่เต่าฮะเรื่องของการขยายผลคุยกันไว้ สองสาม ครั้งและในรายการก็คุยนอกรอบก็คุยกัน เงินเส้นเงินที่โอน จากวัดไร่ขิงจากตัวอดีตเจ้าอาวาสไปยังพระวัดอื่นๆในปกครองหรือจากบัญชีวัดในปกครองกลับมายังวัดไร่ขิงตรงนี้มีความคืบหน้าไหมฮะ
ครับ คือเราได้ ขยายผลต่อเนื่องโดยท่านผู้การตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยท่านท่านให้ทำเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาแล้วก็เต็มที่ นะครับก็มีวัดที่ มีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ
ในการที่จะโอนเงินไปโอนเงินมาโอนเงินทำบุญ มีเยอะหลายวัดเพราะฉะนั้นอาจจะมีความคืบหน้าไม่กี่อาทิตย์เนี่ยนะครับเราจะเริ่มเข้าไปดำเนินการตรวจสอบตอนนี้ก็คือทำการบ้านกันก่อน
ครับ
พอพอเรารู้ว่ามีวัดไหนเข้าไปเกี่ยวข้องบ้างเราก็หา หาข้อมูลทำการบ้าน
อืม
แล้วเราก็จะ เข้าไปดำเนินการ
ครับ
เราทำงานแล้วเราคงไม่ไม่ปล่อยทิ้งเพราะว่าเมื่อเริ่มมาแล้วเนี่ยเราเราต้องการความเปลี่ยนแปลง
ครับ
เราต้องการความเปลี่ยนแปลงของวัด ถ้าทำไปจบเท่านั้นแล้วมันไม่เปลี่ยนแปลงมันก็ไม่เกิดประโยชน์
ครับทำแล้วปล่อยทำแล้วปล่อยอืม
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นสำนักพุทธศาสนานะครับคุณต้องลงมาดำเนินการ ช่วยในเรื่องของแก้ไขไม่ใช่มามาจะพูดแค่ว่าเดี๋ยวดำเนินการตรงนู้นตรงนี้ สำนักพุทธศาสนาต้องเอาจริงเอาจัง
ตั้งแต่เราคุยคดีนี้กันมาเนี่ยสำนักพุทธขออภัยนะผมเรียกย่อๆนะคุณผู้ชม ได้เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในช่วยช่วยตรวจสอบหรือว่าส่งเอกสารให้เพิ่มเติมเพื่อให้ตำรวจเดินหน้าต่อได้บ้างไหมฮะ
คือคือต้องบอกว่าสำนักพุทธเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่จะแก้ปัญหาอันนี้ได้
อืม
ท่านอย่าหมกเม็ดท่านอย่าเก็บ เก็บอะไรให้มัน
โอ้โอ้
สะสมไว้แล้วมันจะเป็นระเบิดเวลาขึ้นมา
อืมอืมอืม
ท่านต้องเข้ามามีความจริงใจในการแก้ปัญหา
โอ้
อย่าให้เจ้าหน้าที่รัฐต้องไป จับหรือไปทำลายคุณสามารถทำได้
อืม
นะครับไม่ใช่พอเป็นสำนักพุทธศาสนาก็มีอะไรก็ฟังแล้วก็จบ แล้วก็ไม่แก้ปัญหาแล้วก็หมักหมมอยู่อย่างเงี้ย
อืมอืม อ๋ออ๋อ
นะครับผมผมว่า ถ้าถ้าถ้าอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการปรับปรุงแล้วนะผมผมไม่อยากไปกล่าวหาใคร
ครับครับเอ๊ะ อ่าอ่า
แต่ด้วยการทำงานมาหลายๆเคสเนี่ย
สัมผัสได้ว่ามันเป็นประมาณนี้อันนี้เป็นเป็นลักษณะงานของของสำนักพุทธแต่ว่าบางทีตำรวจอาจจะคิดว่าน่าจะมีบทบาทได้มากกว่านี้ถูกไหมฮะ
จริงจริงๆสำนักพุทธศาสนามันมีอำนาจที่จะเข้าไปดำเนินการหลายๆอย่าง
อืม
ฉะนั้นต้องแสดงความจริงใจในการแก้ปัญหาครับ
คือที่ท่านจรูญเกียรติพูดไม่มีอะไรแค่อยากให้เข้ามาร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ตอนนี้ตำรวจเหมือนทำอยู่ฝ่ายเดียวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปปท
ใช่ใช่ใช่
ปปง
ใช่ใช่
หรือว่าปปช
ใช่เรา
สตงแบบนั้นเอง
เราอยากให้บอกว่าพวกเราก็เหนื่อยพวกเรายังมีงานหลายอย่างเพราะฉะนั้นสำนักพุทธเป็นเป็นหนึ่งในนั้นต้องทำ
อืม อ้าวอ้าว
นะ ฉะนั้นการแก้ปัญหาเราจะไม่ไม่ใช่ว่าเราอยากเป็นพระเอกแต่เราอยากอาศัยความร่วมมือ
ครับครับครับ
อ่าไม่ใช่อาศัยได้ความร่วมมือเฉพาะพอมีงานเสร็จก็มาร่วมแล้วก็จบไม่ใช่ต้องเอา
เดี๋ยวเปลี่ยน
เอาเอาเรื่องนี้ไปแก้ปัญหาด้วย
รัฐมนตรีใหม่ก็มีโอกาสที่จะขับเคลื่อนได้ดีกว่าเดิมไหม
ครับ ก็
น่าจะนะอันนี้ทันสมัยมากนะคำถามผมเนี่ย
เราก็ เราเราเราก็มีความหวังนะครับว่าไม่ไม่งั้นมันก็จะเกิดภาพอย่างนี้ตลอด
อืมอืมอืมอ่ะคุณผู้ชมนี่เรื่องของคดีวัดไร่ขิงพี่เต่าขออธิเขาเรียกระบายนิดนึง
นะครับ ครับ
กับเรื่องของการปฏิบัติที่มันอาจจะ รู้สึกว่าบางหน่วยงานทำน้อยไปบางหน่วยงานเราทำอยู่ฝ่ายเดียวพี่เต่าก็เลยมามามาบอกเล่าสู่กันฟังไม่ได้มีเจตนาจะไปกล่าวหาใครไปให้ร้ายใคร
ไม่ไม่ว่า ไม่ครับไม่ไม่ไม่อยากไปนั่นใครหรอกไม่อยากให้ทัวร์ทัวร์ลงหรอกแต่เราเราเราต้องมาพูดว่า
ถูกไหมฮะ เออ
พระพุทธต้องทำงานเชิงรุกอย่าเชิงรับ
เออ เออคือเดี๋ยวสำนักพุทธเขาฟังแล้วเขาอาจจะไม่สบายใจแต่ว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยแค่อยากจะ เขาเรียกไปด้วยกันก้าวไปด้วยกันช่วยกันปัดช่วยกันขวาด
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วก็เชิงป้องกันมากกว่า
เวลากอดคอไปทำงานก็ไปด้วยกันหน่อย นะ
คุณผู้ชมวันนี้จะคุยเรื่องวัดไร่ขิงกับวัดม่วงไปถึงสำนักพุทธ
เอาสมมติพูดก่อนเพราะว่าเป็นเป็นเป้าหมายหลักที่ที่ อาจจะแก้ไขปัญหานี้ได้
อ๋อเพราะหน่วยงานรับผิดชอบโดยตรงเหมือนกันนะ
นะครับ ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่างั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อวัดไร่ขิงยังไม่จบเดี๋ยวจะไปวัดม่วงต่อด้วยครับอยู่กับท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะครับช่วงที่แล้วต้องยอมรับจริงๆอาจจะรู้สึกอึดอัดใจ ท่านเต่าท่านบิ๊กเต่าก็เลยระบายความในใจออกมาเชื่อว่าเดี๋ยวใครที่เกี่ยวข้องได้ฟัง ก็อาจจะมีการปรับท่าทีแล้วก็อาจจะให้ความร่วมมือกันมากๆขึ้นผมก็หวังอย่างนั้นนะเราไปต่อเรื่องของวัดไร่ขิงอีกนิดนึง ทรัพย์สินที่เราไปติดตามทวงคืนมาจากกลุ่มผู้ต้องหาห้าคน
ครับ ครับ
ตอนนี้เราเอาไป เฉลี่ยคืนเอาไปมอบคืนส่งคืน
ยังครับมันเป็นเป็นเรื่องของอ่ามีบางส่วนที่ผู้ต้องหาเนี่ย
อืม
ยินยินยินยอมมอบให้วัดกลับคืน
ครับ
ก็มีแค่รถน่าจะรถประมาณสักสี่คัน
รถสี่คันที่ไปยึดมาตั้งแต่ต้นต้นคดีเลย
ใช่ที่แรก เพราะว่าเป็นเงินของวัดโดยตรงแล้วก็มาใส่ชื่อไว้
ครับ อ่า
นะครับนอกนั้นก็เป็นของการที่ยึดในระหว่างคดีแต่ทุกอย่างเนี่ยที่ให้ให้ให้วัดเก็บรักษาไว้เนี่ยก็เป็นของกลางที่อยู่ในระหว่างดำเนินคดีทั้งหมด
อ่ะแล้ววัดใช้ได้ไหมนะตอนนี้อย่างเช่นรถยนต์อย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าเก็บรักษาด้วยว่าเก็บรักษาดูแล
อ๋อ
ในช่วงที่มีคดีเกิดขึ้นถ้าอยู่กับเราเนี่ยเราอาจจะไม่มีเวลาอาจจะมาจอดไว้เฉยๆเครื่องพังอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เอาเป็นว่าเอาไปให้วัดไว้ดูแลไว้ก่อน
อื ม ครับครับ
แล้วก็ทำหนังสือมอบ
เรียบร้อย
นะครับให้เก็บรักษานะครับ
คนสนใจที่ตัวเงินเพราะว่าคดีนี้เงินมหาศาลที่โอนออกโอนตรงมั่งโอนจากวัดไปมั่งจากบัญชีไหนก็แล้วแต่สองสามบัญชีใหญ่ๆ
ครับ ครับ
เงินนี่ได้เอากลับไปบ้างยังฮะ
เงินเนี่ยมันไหลไปสู่ เว็บการพนันซะเยอะ
อ๋อตั้งแต่ตอนนั้นแล้วสองสามร้อยล้านตอนนั้นนะ
นะครับมันไหลไหลเข้าไปไหลออกไหลหมุนไหลออกไหลหมุนเข้าเงี้ย
อ๋ออ๋อ อืม
สองพันกว่าล้านแต่ถ้าเป็นเข้ารอบเดียวเนี่ยประมาณพันน้อยๆพันนิดๆอ่ามันก็เจอแค่เป็นทรัพย์สินที่ยังอยู่ส่วนตัวเงินเนี่ยแทบจะ
อ๋อ ไม่ได้เลยเหรอพี่ตรงนี้ไม่เจอเลยเหรอ
ไม่เหลือเลย
อื
เพราะ
ม
อันนี้เป็นเรื่องน่าเศร้าใจ
นะ
นะครับ
เพราะว่า
แต่ ก็ยังโชคดีที่เรายังไปตามยึดอะไรบางส่วนกลับมาได้ ประมาณสัก รวมๆกันก็ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน
อืม
นะครับครับ
แล้วทรัพย์ถ้าถ้าถ้าพูดถึงตัวทรัพย์กลมๆเนี่ยพี่เต่า เป็นทรัพย์มูลค่าเท่าไหร่ละที่เราไปฝากวัดเก็บไว้ก่อนนะตอนนี้
ประมาณสัก ร้อย ห้าสิบล้าน
ความเสียหายเลยนะ
ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์กว่าเท่านั้นเองนะ
ครับสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหอีกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้อันตรธานไปหมดแล้ว
ครับ
แล้วมีโอกาสจะได้มาไหมอ่ะอย่างกรณีอ่ะพี่เต่าบอกว่า มีวัดหลายวัดที่เรากำลังดูเส้นเงินดูการเข้าโอนเข้าโอนออกแล้วเงินที่อยู่ตามวัดเหล่านั้นตอนนี้ไปฟรีได้หมดยัง
คือคือเงินที่ที่โอนเข้ามาอะไรพวกนี้เราเราก็ตรวจสอบอีกเรื่องหนึ่งว่าเป็นเงินอะไรทำไมถึงโอนเข้ามาเรื่อยโอนมาทุกเดือนอะไรพวกนี้
อืม อืมอืมอืม
อันนั้นเราก็ตรวจสอบแต่เงินทั้งหมดเนี่ยมันจะมาเข้าวัดไร่ขิง
ครับ
แล้วก็โอนออกไป
อืม
เพราะฉะนั้นเรากำลังจะตรวจสอบเงินที่มันไหลเข้ามาเนี่ย
ครับ
อ่าหนึ่งยืมสองเป็นเงินอย่างอื่นหรือเปล่าอะไรพวกนี้เพื่อที่จะดำเนินการในในขั้นตอนต่อไปอะไรพวกนี้นะครับ
อ่ะคุณผู้ชมฮะวัดไร่ขิงถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างจะเสถียรและเดี๋ยวรอเรื่องของการเอาผู้ต้องหาไปส่งฟ้องต่ออัยการเรื่องของการขยายผลไปยังเงินที่โอนไปยังวัดต่างๆตอนนี้มาวัดม่วงกันบ้างในส่วนของพี่เต่าลงไปดูแลคดี เป็นยังไงฮะตอนนี้เรื่องของการ ตรวจสอบว่าเงินกับทองที่หายไปเอาง่ายๆก่อนรู้ยังว่าไปไหน
เรื่องวัดม่วงเนี่ยนะครับเพิ่งเพิ่งได้รับเรื่องมาแล้วก็มีนักข่าวได้มาบอก
อืม
ดูมันแปลกๆเงินยี่สิบล้านอันตรธานหายไป
อืม
ก็ได้ข้อมูลมาว่าในส่วนของเงินก้อนนี้อ้างว่าเป็นเงินของตัวหลวงพ่อเอง
เงินส่วนตัว
ไม่ใช่เงินวัด
ครับ
แล้วก็เก็บสะสมมาตั้งแต่บวช
อืม
อ่ะตรงนั้นเราเราก็เชื่อหลวงพ่อหลวงพ่อที่ว่าได้มายี่สิบล้านก็ยี่สิบล้าน แต่ผมในฐานะเจ้าหน้าที่ที่ทำเรื่องทุจริตหลวงพ่อเนี่ย เป็นเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ นะครับของรัฐ
ครับ
เพราะฉะนั้น พวกผมก็คงจะต้องตรวจสอบ นี้ให้มัน คลายข้อสงสัยว่าเงินเงินก้อนนี้เป็นเงินวัดจริงหรือเปล่าหรือเป็นเงินหลวงพ่อ
อืม
ถ้าเป็นเงินหลวงพ่อก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเป็นเงินวัดที่เข้าไปยุ่งเกี่ยว
อืม
ก็เป็นเรื่องของการทุจริต
จะตรวจสอบยังไงพี่เต่าเพราะว่ามันค่อนข้างจะกินเวลานานพอสมควร เงินมันก็ก้อนโต แล้วโดยปกติเป็นพระแม้จะแยกบัญชี
วัน
ทำได้ถูกไหมทำได้ไหมฮะ
ใช่ทำได้
ทำได้แล้วจะตรวจสอบยังไงเมื่อเหตุการณ์มันผ่านมานานประมาณนึง
จริงๆอ่าอ่าเบื้องต้นเนี้ยไปพบเจ้าวาดเจ้าวาดก็ยังไม่อยู่ยังไม่ให้ความร่วมมือหรือยังไม่ให้เข้าพบผมได้ยื่นโนติสไปแล้วว่าอ่าลูกน้องผมกำลังไปหาอยู่เจ้าวาดก็บอกว่าความดันขึ้น
อืม กันเนี่ยนะ
ขอยังไม่สะดวก
โอ้
แต่ผมบอกว่าถ้าลูกน้องไปหาไม่สะดวกเดี๋ยวผมไปเองนะ
ลูกน้องกำลังเดินทางไปแล้วพี่เต่าก็โทรไปบอก
ครับ ครับ
ได้สนทนากับตัวท่านไหม
อ่าให้
สายตรงถึงท่านเนี่ย
สน.ประสาน
อ๋อผ่านสนพื้นที่
อ่าครับก็เราต้องการข้อมูลข้อเท็จจริงทั้งหมดเกี่ยวกับเส้นเงินเงินต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นยังไงมาอยู่บัญชีไหนทำไมเงินมีเยอะขนาดนี้หรือเก็บไว้ในเซฟหรือสะสมไว้ยังไงคือเราเราต้องการข้อเท็จจริง
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ ท่านเจ้าอาวาสก็เลย อนุญาตให้เจ้าหน้าที่เข้าไปพบแล้ว
ไปพบได้
พบได้
ตั้งคำถามให้ลูกน้องเอาไปถามหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสเนี่ยกี่ประเด็นพี่
ประเด็นแรกอะเรื่องทรัพย์สินหายอะไรเนี่ย ลงโรงพักเนี่ย สน.เนี่ยก็เป็นดำเนินการ
อ่ะ
ผมคงคงไม่ไปไปไปยุ่งก็ไปสืบสวนเอาเอง
กรณีทรัพย์ เงินหายทองหายปล่อยโรงพักไปครับ
แต่ เงินก้อนนี้ผมตั้งคำถามว่าเราต้องไปเอาข้อเท็จจริงเงินก้อนนี้ออกมาให้ได้
เหมือนกับพี่เต่าพยายามจะว่าคัดเอาของที่มันปัจจุบันที่มันหายไปท้องที่รับไปทำ
ใช่
แต่พี่เต่าบอกว่าพี่เต่าจะนั่ง time machine ถอยหลังไป
ใช่
ไปดูซิว่าก่อนจะมารวมเป็นเงินก้อนใหญ่ๆ
ใช่
ยี่สิบล้านกับทองอะไรก็ว่าไปเนี่ย
ใช่
มันมาทางไหน
มันมายังไง
มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร
ใช่เราต้องพูดคุยกัน กับทั้งเจ้าอาวาสทั้งไวยาวัจกรทั้งการตรวจสอบมันก็ต้อง อ่า pattern ที่เราไปเคยทำมาก็คือมันก็ต้องตรวจสอบอย่างวัดไร่ขิงบัญชีวัดเนี่ยมันส่วนหนึ่งบัญชีที่ไม่อยู่ในวัดเนี่ยก็อีกส่วนหนึ่งมันจะมีบัญชีคนมาทำ คนมาทอดกฐินคนมาอะไรพวกนี้บางทีไม่มีอยู่ในบัญชีวัดเลยเงี้ยเราก็นั่นใช่ไหม คนมาบริจาคอะไร
เอาแล้วบัญชีใครล่ะเนี่ยงงเลยเนี่ย
เนี่ยมันมันมันจะมีทั้งบัญชีผีแล้วก็บัญชีวัด
เดี๋ยวเดี๋ยววัดจะมีผีได้ไงพี่
อ้าว มีดิ
วัดที่ไหนจะมีผีผีนี่พระก็ปราบไปหมดแล้วไหม
ผีไล่ขิงยังมีเลย คือเขาเรียกบัญชีที่ไม่ปรากฏ อยู่
จู่ๆมันก็มีบัญชี
แต่มีเงินรายได้เขาเห็นเห็นบัญชีอย่างเช่นจัดงานประจำปีวัด
รับเงิน อืมอืม
ซึ่งจะได้ประมาณสักสี่สิบล้าน
อันนี้กรณีวัดไร่ขิง
อันนี้ไม่มีบัญชีเลย
หายไปเลย
หายไปเลย
ที่บอกว่าตรวจสอบธุรกรรมไม่ได้
ใช่
เอาแล้ววัดม่วงนี่คือแค่ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นแบบนั้นไม่ได้มีข้อมูลถูกไหม
มันก็มีงบหลายอย่างที่เข้ามาในวัด วัดก็มีงบเข้ามาปฏิสังขรณ์ครับทำนู่นทำนี่อะไรพวกเนี้ย ทำหรือเปล่าหรือไม่ทำ หรือพอได้เข้ามาก็เอาเก็บไว้ทำได้เข้ามาก็เก็บไว้ก็เดี๋ยวก็ต้องไปดูเอาไปทำจริงไหม
แต่แต่ถ้าเทียบวัดเนี่ยวัดไร่ขิงนี่วัดใหญ่มากนะเป็นวัดใหญ่อะใครๆก็รู้จักคนทั้งประเทศรู้จักแต่วัดม่วงก็เป็นวัดเหมือนกับวัดไม่ใหญ่โตอะไรอะ
ใช่ ใช่ก็คือถ้าเป็นวัดม่วงเนี่ยไม่เหมือนวัดไร่ขิงที่มีคนมาทำบุญทุกวันเงินเข้าทุกวัน
อืม เงินเข้าทุกวัน
วัดม่วงเนี่ยเราดูพื้นฐานแล้วก็ไม่น่าจะสภาพคล่องขนาดนั้นแต่ถ้ามีเงินถึงยี่สิบกว่าล้านเนี่ยมันก็ เลยดูเป็นก้อนใหญ่ไปแต่ถ้าเป็นวัดไร่ขิงนี่ถือว่าธรรมดานะ
อืม แต่ว่าคนที่ใกล้ชิดวัดอยู่ข้างวัดก็บอกว่าหนึ่งหลวงพ่อท่านก็อายุเยอะสองท่านก็บวชมานานท่านก็ไม่คือโยมพ่อโยมแม่ท่านก็ไม่ได้อยู่แล้วท่านไม่ได้มีอะไรจำเป็นที่จะต้องทำผิดไปเพื่อเพื่อใครอ่ะอ่ะผู้เขาเขาอ่ะเขาเขาสื่อแบบนั้นน่ะ
คือ คืออย่าไปคิดอย่างนั้นมันต้องคิดว่าการที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบมันเป็นเรื่องของความให้ความเป็นธรรมกับหลวงพ่อเพราะว่าหลวงพ่อกำลังกำลังเป็นเป้าหมายของคนทั่วไปที่มองว่าเอ้ยหลวงพ่อมีเงินได้ไงเพราะฉะนั้นให้ให้เจ้าที่เข้าไปตรวจสอบให้กระจ่างชัดมันจะได้คลายข้อสงสัยแล้วก็ให้หลวงพ่อไม่ตกอยู่ในเรื่องของการทุจริต
อืม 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 อืม
คอร์รัปชันอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นจะเป็นเงินสะสมอะไรก็ก็
อืม เอาให้ชัดเจน
ชัดเจนไปเลย
คือคนไปวัดไปกราบไหว้ก็จะสบายใจด้วยค
ครับคิรับ
ดว่าเงินเราที่ออกจากกระเป๋าเราเพื่อทำบุญก็จะได้เข้าวัดเข้าศาสนาเต็มๆแบบนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับ คือเรามองอย่างนั้นว่าที่เราเข้าไปเนี่ยก็เพื่อความโปร่งใส
อืม
ของหลวงพ่อเองเพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็แค่รับการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่รัฐ เมื่อตรวจสอบแล้วตกลงว่าเป็นเงินหลวงพ่อก็เราก็ไปชี้แจงว่าเป็นเงินหลวงพ่อจริงมีการสะสมมาแต่ถ้าจะมาบอกว่าเงินทั้งหมดยี่สิบล้านมากองอย่างนี้ มันมาไง
อืม
ก็ที่ของพวกเราจะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
อืมอืมคือเอาตามตรงนะคุณผู้ชมก็ก็ให้ความเป็นธรรมกับทั้งฝ่ายหลวงพ่อฝ่ายวัดฝ่ายตำรวจคือก็ตรวจสอบซะให้มันจบสิ้นกระแสความไป
ใช่
แล้วมันก็จะไม่มีข้อเคลือบแคลงสงสัยใดๆ ให้ให้เรารู้สึกว่าไม่สบายใจอีกเวลาใครจะไปทำบุญใครจะเข้าวัดนะฮะ
ครับ ก็คือวัด จริงๆวัดต้องรู้นะครับยุคนี้มันเป็นยุคของเทคโนโลยีแล้วมันเป็นยุคของสมัยใหม่แล้วมันเป็นยุคของการตรวจสอบแล้ว
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นจะ วัดจะ มาทำแล้วก็ สูเอียจบโดยไม่มีอะไรผมไม่เห็นด้วย
อืม
เพราะฉะนั้น หน่วยงานทุกอย่างถูกจับกุมถูกตรวจสอบมันก็เหมือนกันวัดก็เหมือนกันเพราะฉะนั้น
ครับครับ
เราต้องมาช่วยกันแก้ไขปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันอะไรพวกนี้นะครับวัด ก็ต้องเป็น เป็นหนึ่งในที่ เจ้าหน้าที่ของรัฐ ต้องเข้าไปดำเนินการ
อืม
นะครับ
อืมเอาคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วกันนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงสุดท้ายมาคุยกับท่านบิ๊กเต่ากันต่อครับช่วงนี้ ถามพี่เต่านิดนึงแล้วกันทำคดีวัดมาเยอะๆในช่วงนี้ ฝันดีไหมครับหรือว่าฝันร้าย
นอนหลับแล้วคิดว่าได้ทำบุญ ผมคิดว่าได้ทำบุญได้ทำเพื่อ สถาบันพุทธศาสนา
อืม
ถ้าเรายังปล่อยให้เรื่องนี้มันลุกลามบานปลายแล้วก็ เป็น มีเหตุ มัวหมองเงี้ยขึ้นมาเรื่อยๆก็ไม่ดีก็ อัดเข้าไปให้ ให้มีการแก้ไขให้มีการปรับปรุง
อืม มันเป็นธรรมชาติของคดีช่วงไหนที่มันมีคดีเกี่ยวกับเรื่องโจรสะพานลอยมันก็จะมีคดีโจรสะพานลอยเกิดขึ้นทุกๆวัน
ครับ ครับ
รายวันรายสัปดาห์เดือนละหลายๆครั้งช่วงนี้มีคดีเกี่ยวกับวัด เกี่ยวกับพระก็จะมีคดีเข้ามาเยอะตอนนี้ในมือพี่เต่าเนี่ยดูอยู่กี่วัดที่ถูกร้องเรียนเข้ามาตรวจสอบไปบ้างแล้วหรือว่ารอการตรวจสอบ
ใช่ เยอะมากต้องตอบว่าเยอะมากเราทำแล้วก็มีเข้ามาเรื่อยเลย พอเรื่องนี้เกิด ก็รู้รู้รู้ว่าเอาจริงก็วัดที่อื่นก็มาเรื่อยมีข้อมูลมาเรื่อยเพราะฉะนั้น
วัดอื่นตามมา
เราก็ต้องทยอยทำไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับก็ มีอีกหลายวัด
เป็นเป็นการร้องเรียนหรือว่าการให้ข้อมูลในลักษณะนั้นเรื่องของทุจริตเงินวัด เรื่องของการ
ทุกประเภททุกประเภททุกประเภททั้งทุจริตทั้งเรื่องสตรีสตังอะไรหมดแหละนะครับ
เหรอฮะ โอ้เรื่องนารีก็มี
ครับ
เรื่องทุจริตเงินคือทรัพย์ด้วยนารีด้วยพร้อม
ครับ ครับ ครับ
คุณผู้ชมดูอยู่คงคิดว่าอยากจะให้ข้อมูลกับตำรวจไม่ว่าวัดที่เป็นข่าวอยู่แล้วคุณผู้ชมอาจจะมีประสบการณ์ตรงไปทำบุญเคยพบเคยเห็นหรือวัดแถวบ้านที่ก็มีลักษณะแบบเนี้ยอยากจะร้องเรียนไม่เคยบอกใครแต่ดูพี่เต่าพูดวันนี้เออดูจริงจังจริงจังกับหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบคือสำนักพุทธจริงจังกับทุกๆวัดที่ได้ลงมือทำ สามารถร้องเรียนหรือว่าแจ้งข้อมูลได้ทางไหนฮะ
คงต้องนำเรียนเลยนะครับเราต้องการความร่วมมือหน่วยงานที่ที่เราทำกันเนี่ยเราทำไม่ได้ทำเพื่อเพื่อดำเนินคดีกับวัด แต่เราทำเพื่อแก้ปัญหาภาพรวมของวัดนะทั้งทั้งปปช
ครับ
ปปท ปปปปปง
สตง
สตง
ครับ
นะครับเราเราทำโดย มีจิตเป็นกุศล
อืม
นะครับ แล้วก็ ทำแล้วก็มีการฟื้นฟูด้วย
ครับ
นะครับให้ประชาชนรับทราบว่า เราไม่ได้ ไปทำลาย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนเนี่ยถ้ามีข่าวหรือมีพบเห็นสิ่งอะไรไม่ดีพวกนี้เราอยากให้เข้ามาพบกับเจ้าหน้าที่ให้สบายใจกับเจ้าหน้าที่ที่เอาจริงเอาจังกับเรื่องพวกนี้เข้ามาพบเรานะเราจะช่วยแก้ปัญหาให้
อืม อืม เสียงตอบรับผมไม่รู้นะว่าระหว่างดอกไม้กับก้อนหินเนี่ยทุกวันนี้เนี่ย อะไรมันเข้ามามากกว่ากัน
อ่าเราเราเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยเราไม่เคยคิดหรอกว่าเราจะทัวร์จะลงหรือก้อนหินจะมาก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของ ประชาชนจะวิพากษ์วิจารณ์ไป แต่สิ่งเราสิ่งที่พวกเราทำเนี่ย เรามองแล้วว่า เราทำเพื่อส่วนรวมทำเพื่อประโยชน์ ของพี่น้องประชาชนจริงๆ ไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน์อะไรมาแอบแฝงเพราะฉะนั้น การที่จะถูกด่ามันก็เป็น เรื่องปกติ
อยู่ที่แจ้ง
นะครับ
ทำที่แจ้งครับ
อ่าแต่ถ้าถ้าเราทำแล้วเนี่ยเราทำด้วยอุดมการณ์ทำด้วยจิตที่มันดีเนี่ย ใครใครจะด่าหรือใครจะว่าเราก็ ก็เราเราไม่ถือสาเพราะฉะนั้นสิ่งเราก็จะเดินหน้าทำงานของเราไปใน ในอำนาจหน้าที่ของเรา
เอาละคุณผู้ชมครับวันนี้นอกจากได้ความคืบหน้าทั้งเรื่องของวัดไร่ขิงวัดม่วง แล้วก็ภาพรวม ในคดีที่พี่เต่าดูแลยังได้รู้จักตัวตนของนายตำรวจคนนี้ เนื้อแท้เป็นอย่างไรก็ตามที่ท่านพูดนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่เต่ามากนะครับ
ครับขอบคุณครับพี่บอยครับ